เทียบกัน อยู่ใส่วะ
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
โอ้เต็มเลยวะ
มันสูระยะมั้งมันสูระยะมันสูระยะเออ
กลางเดินได้กลางเดิน
บอกเสียสลิงบอกเสียสลิงเลย
ดาวหนึ่ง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 
อย่าไปบังเก้าเบาอ่อนเพชรอ่อนไปให้ยัง
เอา ไอ้ไว้วะเนี่ย เปลี่ยนวะ ย่านหลังเขาด้วยเด้อ
มาเหยียบวง บ้า
มาอยู่กลางวงเหรอ
บ้าเพชรจะไปอยู่บ่บ้าเพชร
มันแล่นไปได้ไม่แล่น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 
เจ้ามายิงไอ้ข่อยบ้าบัดเจ้ามายืนก็ได้เดี๋ยวข่อยยิงเจ้ามายืนข่อยยิง
ไม่แล่นไปหาไอ้เลย
ไหว
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ขึ้นไปกิ้วไอ้ละ
หาพอมึงดิ
ไปมัน
Double kill.
บ้าบัดป้องกันข่อยไว้บ้าบัด
ครับครับครับ
บ้าบัดบึ้งบึ้งข่อยไว้ข้างหน้านี่
เจ็บตัวไอ้ผมยัง
อ่า เดี๋ยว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 ตีอื่นดัดมาแน่นอนเพราะว่ามันมีการชุบกันเกิดขึ้นแล้ว
มันลงมันลงถึงหัวไอ้ถึงหัวถึงหัวไอ้ถึงหัว
ผมว่าถอยหลังตั้งหลักก่อนวะ
ถึงใจถึงหัวไอ้ถึงหัวถึงหัว
ถึงหัวบ้าบ้าถึงหัว นกนกขุมท้องนกขุมท้อง ถึงหัวดาวไปนึงถึงหัวดาวไปนึง เดี๋ยวซุปแกงเนื้อแหละมันชุบกันเรื่อยๆแหละแกงเนื้อบักปอบอ่ะนะ
Triple kill.
มันมันเฝ้าตู้มันเฝ้าตู้ เดี๋ยว มันเฝ้าตู้สู้หรอวะเขาอยู่แถวๆนี้ก่อนอ่ะ
ผมว่าตั้งหลักไม่ก็
เย็นเย็น มันแคมเฮ้ยห้อยตีนปลาเพชร โอ้ยแตกเลยบักภาคนี่
Quadra kill.
มันโดกไม่ว่ะ
อืมมันคือ
โอ้ยว่ามันไหลเลยบักแกล้งพูดอ่ะบักไอ้ว่าม่วงนี่ก็มีเนาะ มันสุดระยะไปเยอะเฮ้ยดักกับมันสูงจากไหนก็แรงเขาวงอ่ะ
อะไรบักคี น้ำผมตัวหนึ่งเด้อบักคีน
โอ้ยสุดระยะซื้อบักปอบเลยเนาะ
ดาวอีกแล้วดาวอีกแล้ว
บักหินนะค่อยๆดันเขาวงตรงกลางนะ ฮักอะไรติดสูบักปอบเดี๋ยวก็จะพูดอ่ะฮะ
Dominating.
ไอ้ลงไอ้ดังไอ้ลงไอ้ลง
บ่เห็นนะมุมบังเอาเลยเอาเลย ใช่ละ บาบาท้องเขาอยู่แล้วบังนะ เบิดไปบักไอ้วอดอกวงอ่ะ
อืม เดี๋ยวจะ
ยังไงยัง
ไอ้ไอ้วอเหลืองอะนะ
บักคีหิน บักคีหินไอ้ เอ้า
บาบาแล้วซึกงึกไงเนาะไปไหม
ตัวนึงไอ้ตัวนึง
ดาวไอ้ดาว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 แล้วดาวแล้ว
บาบาเจ้าแยกมูนะ เหลือในเมืองเหลือในเมือง หนาเขานี่แหละ ตึงไว้ฮะทำดีต่อไปตีเขาตึงขนาด
ดี
คือคือคือยิงบ่ได้วะอหย่างวะ
นี่ไอ้
ลงมากะลาดกูรถบักฮานี่แม่งไว้วะ เออตายบ่อีห่านี่ลงมากะลาดกูรถอีปอบ เอออีห่ามึงไงวะ
ตัวโดนไหม
Unstoppable.
เออเออทางล่าง เออตายวะอีห่าน่ะมันก็จะพูดวะ
Rampage.
สวยกอบบุญดำยามได้กู เหลือ ในเมืองในเมือง
ตอกหน่อยวงยังไง
แล้วก็เฮ้ยมีห้อยตีนบาบัดน้ำเจ้าสูบาบัดห้อยตีน
เฮ้ย มันดันมาหาผมมัน
ไอ้ว่าน้ำเงินดาว หนาบ้าบ้าดิสัว
Killing spree.
ก้อนหินก้อนหินก้อนล่างเนี่ย ปวดพ่อบักเอ้ยเออหลังก้อนหิน
เออ
บาบาสูไหวป่ะ
ดาวไว้อีกแล้วไอ้
บาบาสูไหวบาบาสูไหว
วาดก็เฮียเลย
เฮ้ย
ก็เฮียเลยเอ้า
หลังหลังเลยไอ้
แป๊บนึงไอ้ กอบบ่มีป่ะ
ปาดลูกสองสัตว์ บ่ได้เลยวะ
เออในเมืองเหรอเดี๋ยวในเมืองวะ
น่าจะมีนะ
อ๋อเห็นละ
เอ้ย
กระสุนไอ้สิเบิร์ดวะเดี๋ยวนึง
เก็บข้างล่างนี่ไอ้ส่วน เราจะมาฝากกันเลย
ไอ้ว่าเขียวเนี่ย บักนึงในบ้านมั้งบ่รู้วะ เฮ้ยมันใส่กันมันใส่กัน กระสุนไอ้เบิร์ดแล้วนะแป๊บนึง
ปลายตาย
เดี๋ยว
มีกระสุนใหญ่อะ
อู้บอก บอกแห้งก่อน
ไปตรงนั้น
กระสุนไหนกระสุนกระสุน
บักนึงอยู่นี่แหละนี่นี่อยู่
ไปตรงนั้น
บ่รู้อ่ะเนี่ยบ่เห็นอ๋อเห็นแล้ว
ฝั่งของเฟียงไอ้
ฮ่ามันก็จะตื้อเท่าไหร่อีปอบนี่ เออ yes sir somehow yes sir get from yes sir wow my god สวย